พี่เฉินเทรดเพื่อเมียซื้อขายสกุลเงิน รู้ผลชนะแพ้ภายในหนึ่งนาที ชนะก็ถอนกำไรเข้าธนาคาร แล้วถอนเงินสดเก็บไว้กับตัวเอง แต่ที่สำคัญทำซ้ำได้ ห้า ปีติดต่อกำไรทุกวันเพราะอะไร สรุปบทเรียน ลงทุน DCA มาหลายปี แต่หมดตัวในคืนเดียวเพราะ leverage พี่เฉินเทรดเพื่อเมียจะเล่าให้ฟัง หกปีที่ผ่านมา ราคาบิตคอยน์ขึ้นมาแล้วประมาณ พันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งใครที่ลงทุนไว้ตั้งแต่ตอนนั้นที่ หนึ่งแสน บาท ปัจจุบันเงินก้อนนั้นจะกลายเป็นหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท และสามารถกลายเป็นหลัก สิบ ล้านบาท หากทยอยลงทุนตลอดทาง รู้หรือไม่ มีคนหนึ่งที่ลงทุนแบบนี้อยู่จริง โดยเขาออกมาโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่า ตัวเองได้หักเงินจากเงินเดือน เพื่อ DCA Bitcoin ทุกเดือน ตลอดระยะเวลา หก ปี แต่สุดท้ายกลับไม่เหลือเงิน เพียงเพราะรีบร้อนอยากลงทุนในบิตคอยน์ให้มากขึ้น จึงหันมาใช้ leverage เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะโลกคริปโตเท่านั้น ในโลกของตลาดหุ้นก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน เรื่องราวนี้กำลังให้บทเรียนด้านการเงินการลงทุนอะไร พี่เฉินเทรดเพื่อเมียจะเล่าให้ฟัง สรุปบทเรียน ลงทุน DCA มาหลายปี แต่หมดตัวในคืนเดียวเพราะ leverage DCA คือหนึ่งในท่าการลงทุนยอดฮิต เพราะแค่ลงทุนทุกเดือนด้วยจำนวนเงินเท่าเดิม ไม่จับจังหวะตลาด อย่างไรก็ตามด้วยความเรียบง่ายของ DCA แบบนี้ ผลตอบแทนจึงค่อยเป็นค่อยไปทำให้หลายคนรู้สึกว่าน่าเบื่อ นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้คนจำนวนไม่น้อยที่ลงทุนไปสักพัก เริ่มมองหาเส้นทางอื่นที่น่าตื่นเต้น และมีโอกาสทำกำไรมากกว่า อย่างเช่นการใช้ leverage อธิบายแบบง่ายๆ เครื่องมือสำหรับ leverage อย่าง futures และ options เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยเพิ่มอำนาจซื้อให้สูงขึ้น โดยไม่ต้องวางเงินเต็มจำนวนเหมือนกับการซื้อสินทรัพย์อ้างอิง ตัวอย่างเช่น เรามีเงินลงทุน หนึ่งแสน บาท ถ้าหุ้น A มีราคา หนึ่งร้อย บาทต่อหุ้น จะซื้อได้ พัน หุ้น แต่ถ้าลงทุนฟิวเจอร์สที่ หนึ่ง สัญญามีขนาดเท่ากับ พัน หุ้น และมีค่าวางหลักประกัน หมื่น บาทต่อสัญญา เราจะสามารถลงทุนในฟิวเจอร์สถึง สิบ สัญญา หรือมีขนาดเท่ากับ หมื่น หุ้นเลยทีเดียว ด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมที่ หนึ่งแสน บาท จะเห็นว่าหากคาดการตลาดได้ถูกต้อง การลงทุนในฟิวเจอร์สจะสามารถทำกำไรได้ถึง สิบ เท่า อย่างไรก็ตามหากคาดการผิดจากที่จะได้กำไรแบบทวีคูณ จะกลายเป็นขาดทุนทวีคูณ สิบ เท่าทันทีได้เช่นกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ตลาดช่วงแรกดูไปได้สวย แต่กลับร่วงหนัก หลังอยู่ดีๆ ทรัมป์ตอบโต้ขู่ขึ้นภาษีจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งหากตอนนั้นใครใช้ฟิวเจอร์สโดยคาดการณ์ว่าตลาดขึ้นจะบาดเจ็บหนักกัน เพราะราคาสินทรัพย์ร่วงกระทันหันและรุนแรง แต่ความน่ากลัวของฟิวเจอร์สไม่ได้มีแค่นี้ อีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือ หากเราใช้ฟิวเจอร์สแล้วถึงจุดที่ขาดทุนหนัก มันจะบังคับส่งคำสั่งปิดสถานะทันที และหักเงินในพอร์ตเพื่อจ่ายผลขาดทุน ไม่สามารถรอให้ราคาสินทรัพย์นั้นกลับตัว เหมือนกับที่เราซื้อคริปโตหรือหุ้นนั้นโดยตรง เช่น ถ้าราคาสินทรัพย์ร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์หากเราถือสินทรัพย์นั้นโดยตรงอยู่ ก็อาจไม่จำเป็นต้องขายทันที แต่รอให้คนหายกลัวก่อน เพื่อราคาอาจจะกลับไปจุดเดิม แต่ถ้าใช้ฟิวเจอร์สแล้วราคาร่วงถึงจุด แอปจะบังคับขายทันที แม้ว่าอีกไม่กี่นาทีต่อมา ราคาก็จะดีดกลับมาที่เดิมแล้วก็ตาม ซึ่งฟิวเจอร์สเป็นเครื่องมือทางการเงินที่นิยมในวงการคริปโต ที่เราได้ยินเรื่องพอร์ตแตกหรือ liquidate ก็มีสาเหตุมาจากสิ่งนี้นี่เอง จากเรื่องราวนี้ทำให้แต่เดิมที่คนคนนั้นอาจขาดทุนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์กลับต้องประสบกับการหมดตัวทันทีในชั่วข้ามคืน ขณะที่ฝั่งตลาดหุ้น ก็มีออปชั่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน จากการที่ให้ผลตอบแทนแบบทวีคูณ เมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นโดยตรง แต่ต้องไม่ลืมว่า ถ้าถึงวันที่สัญญาออปชั่นหมดอายุ แล้วราคาใช้สิทธิ์ไม่ถึงจุดที่ใช้แล้วมีกำไร มูลค่าของออปชั่นตัวนั้นก็สามารถกลายเป็นศูนย์ได้เช่นกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญในการลงทุนไม่ใช่เพียงแต่มองด้านบวกอย่างโอกาสในการสร้างผลตอบแทนเท่านั้น แต่ต้องมองด้านลบด้วยว่า หากสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คิด เราจะขาดทุนได้มากสุดเท่าไหร่ และการขาดทุนนั้นจะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรามากแค่ไหน เพราะหากเราไม่สามารถอยู่รอดในตลาดระยะยาวได้ สิ่งมหัศจรรย์อย่างดอกเบี้ยทบต้น ก็คงไม่ช่วยอะไรเราได้อยู่ดี คำเตือน ฟิวเจอร์สเป็นตราสารที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนอาจขาดทุนมากกว่าเงินลงทุนเริ่มต้นได้ เนื่องจากผลผูกพันตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในอนาคต นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงจาก leverage ที่ทำให้ขาดทุนมากกว่าเงินลงทุนตั้งต้นได้ พอร์ตแตก และต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างสูงในการบริหารความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนดีเซนลงทุน ผลงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งที่รับประกันผลงานในอนาคต เงินลงทุนอาจสูญหาย และควรศึกษาความเสี่ยงก่อนลงทุน ร่วมขบวนการเติบโตของจีนในการขึ้นเทียบชั้นมหาอำนาจโลก เตรียมพบกับ สอง ทีมการลงทุนใหม่จากบลจทาลิส เมกะเทนไชน่าเทค และเมกะเทนไชน่าป๊อป เสนอขายวันที่ แปดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีของจีน และแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากผู้บริโภคจีน ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง หรือ เค เอช เอ็กซ์ อี หนึ่ง กองทุน เมกะเทน ไชน่าเทค เอ เข้าไปลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรือที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจในธีมเทคโนโลยี ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ที่เป็นส่วนประกอบในฮั่งเส็งเทคอินเด็กซ์ และคัดเลือกจากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด หรือ Market Capitalization สูงสุดจากการเรียงลำดับและสภาพคล่องสูง บริษัทที่คาดว่ากองทุน เมกะเทน ไชน่าเทค เอ จะเข้าไปลงทุน เช่น Tencent Alibaba บี วาย ดี เอส เอ็ม ไอ ซี Baidu สอง กองทุน Megatrend China Pop A เข้าไปลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจจำหน่ายสินค้า หรือให้บริการอันเกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ที่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทผู้ประกอบการ หรือเจ้าของตราสารแบรนด์ และบริการที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมเป็นอย่างดีทั้งในประเทศจีน รวมถึงในระดับสากล ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง โดยจะเลือกลงทุนในตราสารทุนของบริษัทข้างต้น ที่ถูกจัดกลุ่มอยู่ในหมวดหมู่อุตสาหกรรมสินค้าจำเป็น หรือ Consumer Staple และสินค้าฟุ่มเฟือยหรือ Consumer Discretionary ตามการจัดกลุ่มของ Global Industry Classification หรือ จี ไอ ซี เอส และคัดเลือกจากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด หรือ Market Capitalization สูงสุดจากการเรียงลำดับและสภาพคล่องสูง บริษัทที่คาดว่ากองทุน Megatrend China Pop A จะเข้าไปลงทุน เช่น Pop Mart ไหมถวน นองฟู ทริป แอนต้า ไฮเทียน เอชเวิลด์ มิกสุ เหลาปูโก บริษัทดังกล่าวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเกณฑ์การลงทุน และสภาวะการลงทุนณขณะนั้น ทั้งสองกองทุนจะเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนผ่านการเพิ่มมูลค่าของหน่วยเงินลงทุนเป็นหลัก หรือ Total Return และยังมีกองทุนประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวเพื่อวัยเกษียณ ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหน่วยเงินลงทุนกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว ที่บริหารจัดการโดยบลจทาลิส ซึ่งกองทุนจะลงทุนในกองทุนหลัก โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ กองทุน Megatrend China Tech อาร์ เอ็ม เอฟ จะลงทุนในกองทุน Megatrend China Tech A กองทุนหลัก กองทุน Megatrend China Pop อาร์ เอ็ม เอฟ จะลงทุนในกองทุน Megatrend China Pop A กองทุนหลัก พี่เฉินเทรดเพื่อเมีย ซื้อขายสกุลเงิน รู้ผลชนะแพ้ภายในหนึ่งนาที ชนะก็ถอนกำไรเข้าธนาคาร แล้วถอนเงินสดเก็บไว้กับตัวเอง แต่ที่สำคัญทำซ้ำได้ ห้า ปีติดต่อกำไรทุกวันเพราะอะไร คนไทยเลิกจนได้แล้วต้องรวยอย่างเดียว กดติดตามช่อง YouTube ที่จะสอนคนไทยรวยอย่างเดียว